มาครับ มาครับ วันนี้ผมก็จะปาป้อแม่ปี้น้อง มาแอ่วมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตั้งอยู่ ณ บ้านหินกิ่งนะฮะ ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านการขอพรนะฮะ เกี่ยวกับโชคลาภ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คอยปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตนะฮะ ซึ่งก็ได้ปาป้อแม่ปี้น้องได้มากราบไหว้นะครับผม นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเฮาก็เข้าไปปู๋จาดอกไม้ธูปเตียนนะฮะ เดี๋ยวเอามากราบไหว้เปิ้นตังนอกเนาะ อันนี้ก็เป๋นคาถาบูชาเปิ้นนะครับเนาะ เฮาก็ไหว้ต๋ามนี้เลย ดูองค์เปิ้นใหญ่ขนาด สวยงามอลังก๋านครับผม อันนี้เฮาก็มาปิดทองเปิ้นเนาะ มีอยู่สามองค์ครับ ปิดทอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องมีโจคมีชัยไปตวยกั๋นเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ